ค่ะ วันนี้เรามาคุม ระบบเวทีเครื่องเสียงแล้วก็ เพิ่มเติม ตรงชั้นลอยข้างหน้าเพิ่มชั้นเขาออกมาอีกข้างหน้าให้มันดูมีมิติขึ้นแล้วก็ คานไฟข้างบนตอนนี้คานไฟมาหอดแล้ว ตอนแรกเพิ่นว่าคานไฟสิมาหอดวันที่หนึ่งมาสั่นก็เลยว่า บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ก็เลย เร่งคานไฟเพิ่นมาหอดมื้อนี้แต่ว่าอุปสรรคของมื้อนี้ก็คือฝนตก เพราะว่าเขาใส่เขาเอิ้นหยังเครื่องออกเหล็กมันต้องใส่ไฟฟ้า มันต้องใส่ไฟเสียบไฟ บาดนี้ออกไปแน่ฝนตกกันเขาห่มมานี่เออก็มาเป็นกำลังใจให้สำหรับทีมงานเบื้องหลังนะคะ เบื้องหลังก็จะเป็น งานใดก็จะเป็นรูปแบบที่ออกมาสู่สายตาพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงใดคือคนที่เหนื่อยอ่ะคือ นี่เลย
เบื้องหลัง
เบื้องหลังทำมาเดิน อันนี้ก็คือเรากำลังเตรียมป้ายหน้าแล้วก็ใส่โลโก้ใส่ ใส่โลโก้ของวงของสปอนเซอร์ของช่อง ทางการติดต่อนะคะ ช่วยกันเลยเลย
อันนี้ป้ายนะคะ
เอาก็เป็นสั่น แห้ง
ความสูงบวด
สั่นบอก
อันนี้เป็นสปอนเซอร์ทั้งหมดนะคะ ของวงนะคะ ป้ายด้านหน้าป้ายไว้นิ้วนะคะ
เออ ลืมลืม พอเป็นอย่างเขาไปซื้ออยู่นี่ก็ได้
ในในบ้านก็มีมั้ง นู่นดอก
โอเคลองดีกันก็ได้แต่ว่าถ้ามันนั่นสั่นมันบ่ก็เป็นอย่างเขาใส่ผ้าดำคลุมข้างล่างก่อนก็ได้
ใส่ผ้าดำก้อนจะใส่นี่ครับนะเปล่า แล้วก็เวทีก็กำลังเพิ่มชั้นนะคะ แล้วก็ ลำโพงก็จะมีใส่จงใส่จอเพิ่มอีกนะคะ ตอนนี้ฝนตกพี่น้อง แล้วก็วันนี้มี แรปรถนะคะ สปอนเซอร์นะคะ นี่ก็จะมีของปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยกำลังหลอกพี่น้องเพราะว่ามันเก่าแล้ว เราก็จะขึ้นแรปใหม่นะคะ ทุกปีนะคะ สปอนเซอร์ห้าก็จะเป็นแรปปุ๋ยแล้วก็แรปโอทีนะคะ แล้วก็จะมีชินจูนะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ ฝนก็ตกสมือพี่น้องเอ้ย
เราเพิ่มลำโพงมาด้วยครับลำโพงเพิ่มจอเล็กอีกตอนนี้ให้มันดู
บอส
ขยายใหญ่มาก
ขยายอีกแล้วก็
ทุกคนดูในรูปอาจจะคิดว่ามันไม่ไม่ใหญ่แต่คือใหญ่มาก
ใช่ เวเวทีก็เพิ่มข้างหน้ามานิดหนึ่งเป็นเป็นแบบยื่นมาอีกข้างหน้ามา
กว้างกว้างแห้งพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
มันดูมันดูอลังการกว่า
แต่แค่ว่ามันไม่ได้เป็นฉากเหมือนเมื่อก่อนเป็นหมอลำซิ่งแบบมิติใหม่กับจอ
หนูมองว่ามันอลังการกว่ากว่าฉากอีกนะเพราะว่าจอเนี่ยเราอยากได้ฉากแบบนั้นเราเปลี่ยนได้แต่แค่วันนั้นเราเป็นระบบที่เราเปิดไฟดูเฉยๆแต่เรื่องจออย่างเงี้ยเรายังมีกราฟิกที่มันเยอะแยะมากมายที่เราจะใส่ไปใน อ่าจอข้างหลัง
อาคารบนก็จะเป็นใส่ป้ายไฟแพรวพราวแสงทองเหมือนเดิมแต่เป็นอยู่ข้างบน
อืม
ลำโพงเพิ่มจอเล็กอีกโมดูกว้างนะ ข้างล่างก็เป็นของสปอนเซอร์ปิดข้างล่าง
ใช่
อืม
ขึ้นตรงกลาง แล้วต้องตีอยู่ข้างบน
ทุกคนรอติดตามเลยนะคะ ไม่ให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอน การแสดงปีนี้นะสคริปต์คือบอกเลยว่า ตอนแรกคิดว่าน่าจะแบบ คิดว่าจะเอายังไงวะ บอกเลยว่าทุกคนจะเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันเลย คือปีนี้จะเป็นปีที่ดึงเอาตัวตนของทุกคนออกมา ดึงเอาตัวตนศักยภาพความสามารถของแต่ละคนออกมา ออกมาแบบ ออกมาใช้ในการแสดง ให้ได้แบบในสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุด อย่างเช่นน้องวินเนอร์ อ่า แล้วก็มีมีน้องพีเข้ามาในช่วงเปิดวงน้องก็จะมาร่วมร่วมแจมร่วมด้วยและพิเศษเลยคือคนนี้
ร่วมด้วย กับน้องเพจวินเนอร์
เขามีเซอร์ไพรส์จ้า
เซอร์ไพรส์ผมนี่อย่าไปลุ้นมากครับผม
อืม
แต่ก็เต็มที่ที่สุดครับเป็นครั้งแรกที่ที่ผมได้มายืนบนเวทีหมอลำซิ่งในรูปแบบแบบนี้นะครับ
สีเปียกว่าอะไร
ต้องรอใน
เพราะว่าอะไรดี
อ่าเปิดวงครับ เป็นครั้งแรกที่ได้มาในรูปแบบแบบนี้ด้วย ได้มายืนกับชุดแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะเพลงอะไรเราติดตามครับ
ครั้งแรกเลย รอติดตามนะคะทุกคน
รอติดตามจ้า
สองตุลาเจอกันที่วัดบึงสะพานดำ อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร
ครับ
วันที่สามเจอกันที่บ้านคึมชาติ โรงเรียนบ้านคึมชาติ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร งานนี้ป้าแจ๋วดีใจมาก ป้าแจ๋วบอกอยากไปเปิดวงแต่ป้าแจ๋วไม่ได้ไป
ครับ
พอดีเราได้วันที่สามลงที่โรงเรียนคึมชาติ พอดีเลยป้าแจ๋วบอกบ้านลุงเคนพอดีเลยป้าแจ๋วจะได้ดู แล้วก็เด็กๆก็จะได้มาขึ้นเวทีกับคุณแม่ด้วยค่ะ
นี
เจ่อกันแน่นอนค่ะทุกคน
รอติดตามนะคะ
รอติดตามนะคะ อัปเดตคิวงานที่เพจนี้เลยนะคะ